การตกไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งเนี่ย อาการหลักๆก็คือลักษณะการวูบจมนะครับ เนื่องจาก เราไม่ได้ล็อกตัวตะกั่วนะ อีกอาการหนึ่งก็คือการยกนะ ยกก็มีนะครับ ตามสไตล์ของไม้ตายนะครับ มีอาการยกแบบนี้ มีอาการยกด้วยนะนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะฮะเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะฮะขอให้เพื่อนๆนะครับ โชคดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็วันนี้นะฮะผมมีเทคนิคดีๆในการตกชิงหลิวมานำเสนอเพื่อนๆเช่นเคยนะครับก็คลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปเปิดหัวนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ก็เป็นคลิปแรกของปีนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะสืบเนื่องมาจากมีเพื่อนๆได้คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ของผมนะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในหมายที่มีน้ำลึกนะครับ ก็วันนี้นะฮะจะมาไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ หมายน้ำลึกนะ น้ำลึกในที่นี้นะครับ ต้องไม่ลึกเกินระยะคันนะครับอย่างเช่นนะฮะถ้าเพื่อนๆมีคันเบ็ดที่ยาวที่สุดนะอ่าอยู่ที่ สี่เมตรห้า หรือว่า หกเมตรสาม เนี่ยน้ำต้องไม่เกิน ห้า เมตรนะครับ ถ้าเกิน ห้า เมตรไปเนี่ยมันเกินระยะคันที่จะตกได้นะครับ ก็ไม่สามารถตกได้นะ อาจจะต้องเปลี่ยนไปตกอ่าสปิวหรือว่าตกหน้าดินแทนนะครับ ตกชิงหลิวเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันลึกเกินระยะคันที่จะตกได้นะครับ ส่วนนะฮะมีเพื่อนๆถามเข้ามาอีกนะฮะว่าการตกน้ำลึกเนี่ยควรตกด้วยชุดสายหน้าแบบไหนนะครับตอบได้เลยว่าสามารถตกได้ทุกชุดสายหน้านะฮะ ไม่ว่าจะเป็น balance ไม้ตาย กินดิบ ตกจีนนะครับ ตกได้หมดนะครับ แต่นะครับ แต่นะ แต่เพื่อนๆเนี่ยต้องใช้ตัวทุ่นเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ เบอร์ใหญ่หน่อยที่กินตะกั่วเยอะๆหน่อยนะครับ อ่า กินตะกั่วเยอะๆหน่อย ทำไมต้องกินตะกั่วเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปตกหมายน้ำลึกๆเนี่ย ถ้าเราใช้ตะกั่วเบาเนี่ย กว่าเหยื่อมันจะลงถึงพื้นเนี่ยมันจะช้านะครับ ทำให้เหยื่อมันละลายนะ ทำให้เหยื่อมันละลาย เพราะฉะนั้นการตกหมายน้ำลึกเนี่ยควรใช้ทุ่นเบอร์ใหญ่ๆนะครับ เบอร์ใหญ่ๆนะ แล้วก็กินตะกั่วเยอะๆ เพื่อส่งตัวเหยื่อเนี่ยไปถึงพื้นให้ไวนะครับ อ่า ลักษณะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาตกให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยก็จะเป็นชุดสายหน้าในการตกอ่าไม้ตายหนักนะครับ ไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งนะครับ สองตะขอนะครับจะเหมาะกับหมายธรรมชาติมากกว่านะครับ แบบนี้นะ ส่วนวันนี้นะครับผมตกที่บ่อตกปลาชมวิวดอยนะซึ่งมีความลึกอยู่ที่ราวๆเมตรครึ่งถึงถึงเมตรแปดสิบนะเพราะว่าวันนี้ผมไม่สามารถหาบ่อที่เป็นเป็นน้ำลึกได้นะก็จะมาตกให้เพื่อนๆชมในหมายบ่อตกปลาชมวิวดอยนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะการตก ไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งสองตะขอนะครับเหมาะกับหมายธรรมชาตินะครับก็ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้ก่อนเลยนะครับ สินค้าของทางช่องนะฮะก็จะมีตัว หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับแล้วก็เป็นไฮเกรดปลารวมนะตัวใหม่นะตัวนี้เป็นตัวใหม่ของทางช่องนะครับ test แล้วนะครับทั้งหมายธรรมชาติบ่อแข่งบ่อเมานะครับใช้ได้ดีนะครับเป็นไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับแล้วก็จะมี สินค้าตัวใหม่นะครับก็จะเป็นตัวนี้ฮะชิ้นเกี่ยว ชิ้นเกี่ยว สำเร็จรูปนะครับของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะตัวนี้สามารถผสมเป็นเหยื่อรูดก็ได้เป็นปั้นเม็ดก็ได้นะครับแล้วก็หัวเชื้อแดงเหนือเมฆนะครับตัวนี้ใช้เป็นหัวเชื้อในการผสมกับตัวเหยื่อนะครับสามารถผสมกับ ได้กับไฮเกรดทุกค่ายทุกยี่ห้อนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับตัวใหม่คลอดแล้วนะครับหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะตัวนี้ใช้แต้มติ่งขนมปังนะครับตก หมายธรรมชาติปลาตะเพียนยี่สกนวลจันทร์ชอบมากนะครับเพราะมีความหอมนะหมายแข่งผมก็ใช้อยู่นะครับแต่ว่าจะแข่งสวายหรือว่าแข่งปลาเก็ตนะตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับแล้วก็จะมีงานทุ่นนะครับ งานทุ่นก็จะมีทุ่นชุดสามดอกนะครับอ่าทุ่นชุดสามดอกของผมก็เบอร์หนึ่งเป็นงานไร้สารนะครับเบอร์สองเบอร์สามก็ตั้งตกได้ทุกลักษณะงานวันนี้ผมจะใช้เบอร์สามนะครับในการตกนะเป็นทุ่นที่กินตะกั่วเยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะมีทุ่นบอลลูนวิ่งได้นะฮะในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับอ่าตัวนี้ตกน้ำลึกนะฮะน้ำไหลได้นะครับตัวนี้นะนี่ใช้ในการตกน้ำลึกนะครับแล้วก็จะมีทุ่นลอยบอลลูนนะครับในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับก็สินค้าของทางช่องก็จะมีประมาณนี้นะครับในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยผมได้จัดทำโปรโมชั่นขึ้นมาใหม่นะครับก็จะมีอยู่สามโปรนะก็มีโปร ชุดทดลองนะครับชุดสุดคุ้มแล้วก็ชุดคุ้มสุดๆนะครับมีอยู่สามโปรนะถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็เข้าไปดูทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งได้เลยนะครับก็อย่างที่ว่านะฮะการทำ YouTube ช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับรายได้จาก YouTube ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่จะทำให้ช่องของผมได้เดินทางไปต่อได้นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆสนับสนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูในเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้าและวิธีการตั้งตกนะครับในการตกแบบ ไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งสองตะขอนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีวิธีการตั้งทุ่นง่ายๆนะครับเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันก่อนเลยนะครับก็วันนี้ผมใช้เป็นคันระยะ สี่จุดห้า นะครับก็ในการตกน้ำลึกนะครับก็ถ้าน้ำมันลึกเนี่ยควรใช้คันที่ยาวหน่อยนะครับยาวหน่อยนะ ก็ ชุดสายหน้านะครับก็สายจากปลายคันนะครับก็จะมาเจอ stop line ตัวบนสองตัวนะครับใส่ไว้สองตัวนะครับตัวนี้ทำหน้าที่ mark ระดับน้ำจุดตกนะครับ แล้วก็จะมาเจอที่เสียบทุ่นตัวทุ่นนะครับตัวทุ่นวันนี้ผมใช้ทุ่นเบอร์สามของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับงาน สิบสาม ข้อสีนะ การตกน้ำลึกเนี่ยควรจะใช้ทุ่นเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับกินตะกั่วเยอะๆนะครับเพื่อส่งเหยื่อให้ลงถึงพื้นได้ไวนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมาเจอ stop line นะครับ stop line ตัวล่างนะสองตัวนะครับใส่ไว้สองตัวนะครับการเวลาเราวัดแรงๆเนี่ยตัวทุ่นมันจะได้ไม่เคลื่อนนะครับไม่ไหลลงนะไม่เสียเวลาหลุดขึ้นหลุดลงนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมาเจอชุดตะกั่วนะครับชุดตะกั่วเนี่ยผมใช้เป็นท่อพันตะกั่วนะก็มี stop line ตัวบนหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ท่อพันตะกั่วพันตะกั่วไว้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ stop line ปิดนะวันนี้ผมจะทำให้มันเป็นวิ่งนะถ้าทำให้เป็นวิ่งเนี่ยก็รูด stop line ตัวบนนะ วันนี้จะทำให้วิ่งสักสิบห้าเซนพอนะครับอ่ารูด stop line ตัวบนขึ้นมานะครับเนี่ยให้ตัวตะกั่วมันวิ่งนะพันเป็นตะกั่วหนักไว้เลยนะครับวันนี้เราจะทำเป็นตก ไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งนะครับวิ่งอยู่ประมาณสิบห้าเซนนะฮะ แบบนี้นะเสร็จปุ๊บก็จะมาเจอตัวลูกหมุนนะฮะลูกหมุนเบอร์เล็กสุดนะผมใช้เป็นลูกหมุนเบอร์ สาม เอส นะครับเป็นลูกหมุนที่ใช้กับงาน ตกกุ้งบ่อปูนนะครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับลูกหมุนเบอร์เล็กนะงานตกกุ้งนะเสร็จปุ๊บก็มาเจอตัวตะขอใส่ตัวตะขอได้เลยนะครับในการตกไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งเนี่ยใส่ตัวตะขอได้เลยวันนี้ใส่เป็นสองตะขอนะครับตะขอสั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบเซนนะครับใช้ตะขอเบอร์หนึ่งนะครับผมใช้เบอร์หนึ่งนะส่วนตะขอยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนนะครับจะห่างกันหน่อยนึงนะแล้วก็ตะขอยาวเนี่ยผมใช้เป็น เบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับผมจะใช้ตะขอที่เบอร์ต่างกันนะครับข้อดีของการใส่สองตะขอนะครับกับหมายธรรมชาตินะข้อดีของมันก็คือเราสามารถเลือกเหยื่อได้สองประเภทนะครับอ่าอย่างเช่นตัวตะขอสั้นใส่เป็นเหยื่อนวดนิ่มนะครับตะขอยาวใส่เป็นขนมปังนะครับหรือว่าใส่เป็นนวดนิ่มนะครับกับตัวเหยื่อสดนะครับซึ่งเหยื่อสดเนี่ยจะใช้กับหมายธรรมชาติได้ค่อนข้างดีนะเหยื่อสดก็เช่นกุ้งฝอยหรือว่าไส้เดือนนะครับหรือว่าหนอนนกนะฮะต่างๆนานานะที่เป็นเหยื่อสดนะครับก็ข้อดีของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับในการใส่สองตะขอสามารถเลือกเหยื่อได้สองประเภทนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกกันนะครับจะมีวิธีการตั้งทุ่นง่ายๆนะครับเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งทุ่นกันนะครับวิธีการตั้งทุ่นขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะนั่นก็คือการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับโดยการรูด line stopper นะฮะที่มีตัวทุ่นนะทั้งหมดนะมาใกล้ๆกับชุดตะกั่วนะครับแล้วก็ทำการใส่เป็นตะกั่วหนักไปเลยนะครับใส่เป็นตะกั่วหนักไปเลยนะอ่าใส่เป็นตะกั่วหนักไปเลยนะแล้วก็ทำการโยนลงน้ำนะครับให้ตัวตะกั่วชุดเนี้ยดึงตัวทุ่นให้จมน้ำวุบลงไปเลยนะครับนี่คือไม้ตายหนักนะ อ่าให้จมวุบลงไปเลยนะครับ อ่าวุบลงไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆได้รับชมนะการโยนลงน้ำเลยนะครับอ่าให้ชุดตะกั่วชุดนี้ดึงตัวทุ่นให้จมวุบลงไปเลยนะครับอ่าเห็นไหมฮะตัวทุ่นนะจมวุบลงไปเลยอ่าแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับเป็นตะกั่วหนักนะอ่าถือว่าใช้ได้แล้วครับ อ่าครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับก็คือให้ชุดตะกั่วชุดเนี้ยดึงตัวทุ่นให้จมวุบลงไปเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะขั้นตอนที่สองก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับ ก็โดยการลุ่น line stopper ขึ้นนะครับเพื่อหาจุดตกจริงนะครับจุดที่เราจะตกจริงเลยนะ ก็น้ำลึกแค่ไหนก็ดึงไปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะ ตั้งสัก ห้าข้อสีนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นอาการตัวทุ่นที่ชัดเจนนะทุ่นของผมมันสิบสามข้อสีนะก็จะตั้งไว้สักห้าข้อสีนะครับถ้าทุ่นเก้าข้อสีก็ตั้งไว้สักสี่ข้อสีสามข้อสีก็ได้นะครับแต่ทุ่นของผมเนี่ยข้อสีมันเยอะนะก็ตั้งไว้สักห้าจะได้เห็นอาการชัดๆนะครับ ก็โดยการ โยนลงน้ำนะครับ ไม่โยนสุดสายนะครับเพื่อนๆห้ามโยนสุดสายนะถ้าโยนสุดสายปุ๊บเนี่ยตัวตะกั่วมันหนักนะครับมันจะกลายเป็นรั้งตะกั่วนะอ่าการตกไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งเนี่ยทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับต้องอยู่ตรงกันในระดับเก้าสิบองศานะครับถ้าเราโยนเกินไปปุ๊บเนี่ยตะกั่วมันมีความหนักเนี่ยมันจะทำให้สายมันเป็นรั้งนะครับสายมันจะเอียงนะอ่าทำให้อาการไม่ค่อยชัดเจนนะครับอาการมันจะออกไม่ชัดเจนนะวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับว่ามันเป็นไม้ตายเก้าสิบองศาไหมเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆยื่นคันเบ็ดไปข้างหน้าเนี่ย ถ้าตัวทุ่นมันโผล่ขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันเป็นรั้งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่โยนสุดสายนะครับโยนสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่โยนสุดสายนะครับอ่าโดยการโยนไปเลยครับเพื่อ โยนไปตรงจุดที่เราจะตกจริงเลยนะครับ อ่าโยนลงไปจุดที่เราจะตกจริงเลย จะตั้งไว้กี่ข้อสีก็แล้วแต่ทุ่นเพื่อนๆเลยนะแต่วันนี้ผมจะตั้งไว้ที่ห้าข้อสีนะครับ อ่าแบบนี้ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้นะครับ ก็ น้ำบ่อนี้ก็ลึกอยู่ประมาณ ตรงกลางก็น่าจะประมาณเมตรแปดสิบนะครับน่าจะประมาณเมตรแปดสิบนะ ก็ถือว่าก็ถือว่ายังลึกอยู่นะครับเมตรแปดสิบก็ถือว่าลึกแล้วนะ โยนไปเลยนะครับไม่โยนสุดสายนะครับไม่โยนสุดสายนะ อ่าให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาประมาณห้าข้อสีนะ นิดนึงครับ นี่ลึกไปเกินเกินไปนิดนึง ตั้งไว้ที่ประมาณห้าข้อสีหรือว่าเพื่อนๆอยากจะดูกี่ข้อสีก็ก็ตั้งได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับอยากตั้งเท่าไหร่ก็ตั้งเลยนะครับ ทุ่นของผมมันมีสิบสามข้อสีนะผมจะตั้งให้มันเห็นห้าข้อสีนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นอาการทุ่นที่ชัดเจนนะ อ่าตัวนี้ตะกั่วมันหนักนะครับมันจะตั้งทุ่นมันจะเซ็ตตัวไวมากนะเพราะว่าตะกั่วมันหนักนะ อ่าประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับวิธีการสังเกตง่ายๆว่าจะเป็นไม้ตายเก้าสิบองศาหรือไม่เนี่ยให้เพื่อนๆยื่นคันเบ็ดไปด้านหน้านะครับถ้าตัวทุ่นมันยังเป็นห้าข้อสี่เหมือนเดิมเนี่ยแสดงว่าเป็นไม้ตายเก้าสิบองศานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยื่นคันเบ็ดไปข้างหน้าเนี่ยแล้วตัวทุ่นมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันเป็นลังอยู่นะครับเนื่องจากสายมันเอียงแบบนี้นะเพราะฉะนั้นการโยนจะไม่โยนสุดสายนะครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะการโยนลงน้ำนะครับแต่ไม่โยนสุดสายนะครับเพื่อนๆเราจะไม่โยนสุดสายนะ เราจะไม่โยนสุดสายนะครับ อ่าอ่าฮะ อ่า อ่าประมาณนี้ฮะตัวทุ่นเซตตัวแล้วนะประมาณห้าข้อสีนะครับตามสูตรนะ อ่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันเป็นไม้ตายเก้าสิบองศาไหมนะครับก็ให้ยื่นคันเบ็ดไปข้างหน้านะครับ อ่าถ้าตัวทุ่นมันไม่โผล่ขึ้นแสดงว่าเป็นไม้ตายเก้าสิบองศานะครับอ่า ครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะตั้งทุ่นง่ายๆนะฮะเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะขั้นตอนที่หนึ่งก็ชั่งทุ่นกับตะกั่วนะโดยให้ตะกั่วชุดนี้ดึงตัวทุ่นให้จมวุบลงไปเลยนะครับขั้นตอนที่สองก็คือหาระดับน้ำจุดตกนะครับแต่ไม่โยนสุดสายนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เป็นไม้ตายแบบเก้าสิบองศานะครับถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นไม้ตายเก้าสิบองศาหรือไม่เนี่ยให้เพื่อนๆยื่นคันเบ็ดไปข้างหน้านะครับถ้าตัวทุ่นมันโผล่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าเป็นรั้งอยู่นะครับเนื่องจากตัวตะกั่วมันค่อนข้างหนักนะครับข้อดีของการตก ไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งเนี่ยก็คือเราทำให้ตะกั่วมันวิ่งเนี่ยข้อดีของมันก็คือปลามันเวลามันเข้ามากินเนี่ยมันจะไม่ระแวงนะครับนะเห็นไหมเวลาเราลงถึงพื้นปุ๊บเนี่ยตัวตะกั่วจะนอนพื้นใช่ไหมพอนอนพื้นปุ๊บเนี่ยเวลาปลามันเข้ากินเนี่ยเวลาปลามันลากเหยื่อเนี่ยเห็นไหม
ตัวตะกั่วจะอยู่ที่เดิมนะฮะตะกั่วจะอยู่ที่เดิมนะจะไม่วิ่งตามสายนะครับอ่าแต่ถ้าเราไปล็อกตัวตะกั่วนะครับอ่าล็อกตัวตะกั่วปุ๊บนะเห็น
เวลาปลามันเข้ามากินเนี่ยตะกั่วมันมีความหนักครับเวลาปลามันเข้ามากินเนี่ยมันอาจจะระแวงได้นะเพราะว่าตะกั่วมันรั้งไว้อยู่นะอ่าข้อดีของทำการทำให้ตะกั่วมันวิ่งเนี่ยก็เป็นการลดการระแวงของปลาได้ค่อนข้างดีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะแล้วก็มาดูอาการตัวทุ่นกันนะครับว่าควรวัดจังหวะไหนไม่ควรวัดจังหวะไหนนะครับในการตกไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งสองตะขอนะครับอ่า ครับผมเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันก่อนนะครับก็วันนี้ผมจะตกสองตะขอเนี่ยผมจะใช้เหยื่อสองประเภทนะก็จะเป็นลักษณะ เม็ดนวลนิ่มกับตัวเหยื่อผงเอาไว้อ่อยนะแล้วก็อีกตะขอหนึ่งจะตกเป็นลักษณะติ่งขนมปังฉีดหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะครับ ก็เดี๋ยวผสมเหยื่อกันก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ครับเป็นไฮเกรดปลารวมตัวใหม่นะครับไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะตัวใหม่ กดไปเลย ก็หนึ่งซองของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ครึ่งกิโลนะครับห้าร้อยกรัมนะ ห้าร้อยกรัมวันนี้ผสมครึ่งซองนะครับ ผสมครึ่งซองอัตราส่วนนะฮะหัวเชื้อชิปหนึ่งกำมือต่อเหยื่อหนึ่งซองนะครับก็วันนี้ใช้เหยื่อครึ่งซองก็ใส่หัวเชื้อชิปแค่ ครึ่งกำมือนะครับครึ่งกำมือนะ ตัวหัวเชื้อชิปเนี่ยจะมีความมันมีความหอมนะครับทำให้แตกตัวได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เรียกฝูงปลาเข้ามานะ ใส่หัวเชื้อชิปก็เขย่านะครับ บี้ให้แตกนะบี้ให้หัวเชื้อชิปที่เป็นก้อนเนี่ยแตกไปเลยนะ ลักษณะแบบนี้นะครับก็วันนี้ผมจะไม่ใช้หัวเชื้อผงแดงเหนือเมฆนะตัวนี้ใช้กับหมายที่เวลาเราเจอนักกีฬาด้านข้างเนี่ยเขาใช้ หัวเชื้อที่กลิ่นแรงๆเนี่ยเราจะถึงจะใส่ตัวนี้นะตัวนี้ใช้เร่งกลิ่นสู้นะครับตัวนี้นะตัวนี้ไม่ใช้นะครับเพราะว่าเราตกคนเดียวนะครับ จะผสมจะผสมเป็นผงก่อนนะครับ นี่ผสมเป็นผงนะเอาไว้จับจีบไว้ไว้ไว้อ่อยนะ ผสมเป็นผงไว้จับจีบตัวนี้จะเป็นตัวเรียกฝูงปลาเข้ามานะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำตัวปิดเกมกันอีกทีนะ อ่า ประมาณเป็นผงแบบนี้นะฮะถือว่าใช้ได้แล้วครับตัวนี้พักไว้ก่อนนะ ต่อไปเราจะมาผสมตัว ชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆนะชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะ หนึ่งซองเนี่ยก็ หนึ่งร้อยกรัมนะครับสี่สิบบาทนะก็ผสมได้ประมาณสามครั้งนะครับสองครั้งถึงสามครั้งนะแล้วแต่ว่าตกยาวตก ตกทั้งวันถ้าตกทั้งวันก็อาจจะผสมทั้งซองไปเลยนะ แต่ถ้าตกสักครึ่งวันก็ผสมสักเซนหนึ่งส่วนสามก็ได้ครับ ทีนี้ผมผสมแค่เซนหนึ่งส่วนสามนะเพราะว่าตกให้เพื่อนๆได้ชมอาการเฉยๆนะ ก็ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ก็อย่าใส่น้ำเยอะนะครับค่อยๆใส่น้ำนะ เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำเป็นเหยื่อรูดเนี่ยก็ทำให้มันอ่าทำให้เหยื่อมันเละหน่อยนะครับทำให้เหยื่อมันเละหน่อยนะครับการรูดจะรูดได้ง่ายนะ แต่ผมเนี่ยผมชอบปั้นเม็ดนะปั้นเม็ดก็ทำให้มันเป็นเหนียวเหนียวก็พอนะครับ ผมชอบปั้นเม็ดมากกว่านะผมไม่ชอบไม่ชอบวิธีการรูดนะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะรูดก็ใส่ให้มันเละๆหน่อยนะครับ ก็นวดไปเลยครับ อ่า เดี๋ยวตัว กลูเตนมันจะทำงานนะสร้างใยขึ้นมานะเห็นไหมสร้างใยขึ้นมาแล้ว ถ้าจะทำเป็นเหยื่อรูดก็ ผสมน้ำให้เยอะหน่อยนะครับให้เละๆหน่อย ให้ออกออกเหนียวเหนียวแบบเหนียวเละๆ ก็ น้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวจะลองรูดให้เพื่อนๆได้รับชมนะ จะจะทำเป็นรูดก็ได้นะ ถ้าทำเป็นรูดก็เละ อ่า เดี๋ยวจะลูดให้เพื่อนๆดูนะ ลูดเหยื่อนะครับ ก็นำตัวตะขอมาวางไว้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวชิ้นเกี่ยววางทับไว้ด้านบนนะครับ เสร็จปุ๊บก็ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นนะ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะงานลูดนะแล้วก็นำตัวเหยื่อผงเข้ามาจับจีบนะฮะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบที่จะปั้นเม็ดมากกว่านะครับผมไม่ชอบลูดนะ ปั้นเม็ดให้เป็นกลมๆนะครับสวยๆนะ ผมจะชอบปั้นเม็ดแบบนี้มากกว่านะ เนี่ยแบบนี้มันสวยดีนะครับชอบแบบนี้มากกว่านะมั่นใจมากกว่านะครับในการเวลาปลามันเข้ามากินนะ อย่าลูดนี่ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเรารอเหยื่อเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาทำการตกจริงกันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้เหยื่อเซ็ตตัวดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการตกจริงกันเลยนะครับมาดูอาการของตัวทุ่นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ก็ตะขอสั้นนะครับผมจะใส่เป็นชิ้นเกี่ยว สำเร็จรูปเหนือเมฆนะ ก็ผมชอบปั้นเม็ดนะครับจะปั้นเม็ดเอานะ อ่ะเสร็จปุ๊บก็นำเหยื่อหลักนะครับมาจับจีบนะครับแหนวางตัวชิ้นเกี่ยวด้านในนะครับเสร็จปุ๊บก็บีบเลยนะครับ บีบตูดนิดนึงนะครับ ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเวลาตกถึงพื้นเนี่ยตัวเหยื่อหลักจะแตกตัวนะครับเหลือตัวเฉพาะตัวปิดเกมนะตัวชิ้นเกี่ยวนะครับ ส่วนตะขอยาวนะครับตะขอยาวผมจะใส่เป็นขนมปังนะครับอ่าเป็นขนมปังนะชิ้นเกี่ยวชิ้นเล็กๆนะครับ เนี่ยฮะข้อดีของการตกสองตะขอนะเราสามารถใส่เหยื่อได้สองประเภทนะครับอ่า แล้วก็ฉีดหัวเชื้อนิดนึงนะครับหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะ อ่ะแบบนี้ครับสองตะขอ โยนไม่โยนสุดสายนะครับโยนไปตรงจุดที่เราหาระดับน้ำจุดตกเลยนะครับ ไม่โยนสุดสายนะครับอ่าเนี่ยฮะไม่โยนสุดสายนะสะบัดสายให้จมนะครับ ตัวตะกั่วเนี่ยจะดึงตัวทุ่นให้เซตตัวได้ไวมากนะครับเพราะว่าตะกั่วมันเป็นตะกั่วหนักนะเซตตัวไวมากนะครับ อ่าตัวนี้ห้าข้อสีตามสูตรนะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นไม้ตายอ่าเก้าสิบองศานะครับให้ยื่นคันเบ็ดไปข้างหน้านะอ่าถ้าตัวทุ่นเรายังอยู่เหมือนเดิมแสดงว่าเป็นไม้ตายเก้าสิบองศานะครับแต่ถ้ายื่นคันเบ็ดไปข้างหน้าแล้วตัวทุ่นมันค่อยๆโผล่ขึ้นแสดงว่ามันเป็นรั้งอยู่นะครับก็อาจจะต้องตั้งทุ่นใหม่นะ ไม่โยนสุดสายนะครับ เรามาดูอาการตัวทุ่นกันครับ อ่าเข้ามาเล็มเหยื่อเลยนะฮะ อ่ะเข้ามาเล็มเหยื่อแล้วครับ อาการหลักๆนะครับของไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะการวูบจมนะครับ อ่ามีอาการยกแบบนี้ อ่ามีอาการยกด้วยนะเห็นไหมครับ อันนี้นะครับเต็มปากครับ อ่านี่อาการยกนะครับ ปากครับตัวนี้ อ่ะ ปลานิลครับเต็มปากครับ โยนไปตรงจุดที่เราหาระดับน้ำจุดตกเลยนะครับไม่โยนสุดสายนะ ไม่โยนสุดสายนะครับ อ่า
ตัวทุ่นก็จะทำการเซตตัวนะครับ ค่อยๆโผล่ขึ้นนะ อ่า นี่ฮะ ตามสูตรครับ ก็อาการหลักๆของไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการวูบจมนะครับ ถ้าวูบจมนี่ค่อนข้างชัวร์นะครับ เนื่องจากตัวตะกั่วมันวิ่งอยู่นะ แต่ก็อาจจะมีอาการอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะ อย่างเช่นยกเหยื่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ตายนะ ลักษณะไม้ตายอยู่นะ ถ้าจะวูบจมก็ต้องจมให้สุดดอกไปเลยนะฮะ เมื่อกี้เข้ามาเล็มเหยื่อนะ ลากนะ ลากค้างนะ ต้องเล็มเหยื่อแล้วครับ เล็มเหยื่อแล้ว โอ้โห กินแบบนี้ฮะ ปลาอะไร กินแล้วก็ค้างไว้นะ ไม่ยอมวูบนะครับ อ่า ถ้าวูบจมสุดดอกนี่มีตัวแน่นอนนะครับ อ่า มีอาการยกๆนะ แบบนี้ยังนะครับ แบบนี้ยังนะ ถ้าจมก็ต้องจมให้สุดไปเลย แบบนี้นี่เข้ามาเล็มเหยื่อนะ อ่า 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 แบบนี้ครับไม่รอดครับ สุดดอกแบบนี้ไม่รอดครับ นี่ครับ เล็มๆนะฮะ เต็มปากครับ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้นะครับ เต็มปากนะ กินตัวชิ้นเกี่ยวนะครับ กินตะขอสั้นนะ ตัวนี้ กินตัวตะขอสั้นนะ วันนี้เต็มปาก นะฮะ ตัวนี้กินในลักษณะตะขอสั้นนะครับ เดี๋ยวครับ ตะขอยาวอยู่ตรงนี้ ตะขอสั้นนี่กลืนเข้าไปเลยนะ กลืนเข้าไปเลยเต็มปาก การโยนลงไปจุดที่เราหาระดับน้ำจุดตกครั้งแรกเลยนะครับ ไม่โยนสุดสายนะครับ ตัวทุ่นก็จะทำการเซตตัวนะ กดสายให้จมนะครับ ทุกอย่างมีผลนะ อ่า ตัวทุ่นเซตตัวแล้วนะครับ นี่ห้าภาษีครับตามสูตรนะ อ่า ครับการตกไม้ตายตะกั่ววิ่งนะ ไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งเนี่ย อาการที่ชัดเจนที่สุดก็คืออาการการวูบจมนะครับ เนื่องจากเราทำให้ชุดตะกั่วมันวิ่งอยู่ในสายนะครับ ลดการระแวงของปลานะ แต่อาจจะมีอาการอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะฮะ เช่น ทุ่นถอนนะ ก็มีบ้างนะครับ มีบ้างนะ แต่อาการหลักๆนะครับ ก็วูบจมนะครับ ถ้าจะถอนนี่ต้องถอนแบบสุดดอกไปเลยนะ อ่า เนี่ย วูบจมแบบนี้ อื้อหือ อีกนิดนึงนะ ไม่รอดครับ เห็นไหมครับ อาการวูบจมนะ เต็มปากครับเพื่อนๆ เต็มปากครับ อ่า เต็มปากนะ ตะขอสั้นนะครับ ตัวนี้กิน อ่า กินตัวชิดเกี่ยวเหนือเมฆนะ เต็มปาก ยกแบบนี้ครับไม่รอดครับนี่เห็นไหมฮะมีอาการยกนะ อ่าเป็นปลานิลตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ปลานิลตัวเล็กนี่ ชอบยกเหยื่อนะกินกระชากเหยื่อนะ การตกไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งเนี่ยอาการหลักๆก็จะเป็นลักษณะการวูบจมนะครับมากกว่านะ อ่าวูบจมแบบนี้ยังนะยังนะอีกนิดนึงนะ อันนี้เข้ามาเล็มๆนะ แต่ก็อาจจะมีอาการยกเหยื่อบ้างนะครับถ้าวูบนี่วูบให้สุดดอกไปเลยนะครับค่อนข้างจะชัวร์นะ แบบนี้ครับไม่รอดครับเห็นไหม ต้องรอจังหวะนะครับเนี่ยโอ้ปลาในครับเพื่อนๆปลาในนะ ปลาในครับปลาใน สวยงามครับตัวนี้เป็นปลาในทองนะ ออกทองที่หางนะ ปลาในขาว ปลาในขาวนะ อ่า นะฮะปลาในขาวนะกินตัวชิ้นเกี่ยวขนมปังนะครับตัวนี้นะอ่าสวยงามนะครับนะฮะปลาในชอบมากนะฮะในยี่สกนวลจันทร์นะฮะชอบ ชอบชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆนะชอบเออ เต็ม เต็มปากครับปลาใน มีอาการแล้วครับ ผมจะวัดที่ ยกแบบนี้ไม่รอดครับ ยกแบบนี้ครับไม่รอดครับอ่า เห็นไหมครับยกแบบนี้ครับ จะมีอาการยกเข้ามาร่วมด้วยนะ เต็มปากครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปอาการตัวทุ่นกันนะครับก็วันนี้ตั้งไว้อยู่ห้าข้อสีนะครับอาการหลักๆของไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งสองตะขอเนี่ยจะมีอยู่สองอาการนะครับนั่นก็คืออาการตอกจมนะครับเนื่องจากนะครับเราให้ตะกั่วมันวิ่งอยู่ในสายนะครับจะมีอาการตอกจมนะแล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือการยกเหยื่อนะครับยกเหยื่อเนี่ยเนื่องจากเรามีอยู่สองตะขอนะตะขอนึงเป็นขนมปังนะปลาที่เข้ามาโฉบขนมปังเนี่ยส่วนใหญ่จะจะโฉบแล้วก็ยกยกเหยื่อนะเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยการตกสองตะขอเนี่ยมันจะมีอยู่สองอาการนะครับเราจะวัดที่อาการที่กระชับและชัดเจนที่สุดนะครับถ้าจะจมก็ต้องจมให้สุดนะถ้าจะยกก็ต้องยกให้สุดนะครับสองอาการนี้วัดมีตัวชัวร์แน่นอนนะครับก็ทางช่องก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีให้เกรดปลารวมเหนือเมฆนะหัวใจชิปเหนือเมฆนะครับแล้วก็เหยื่อตัวใหม่นะเป็นชิ้นเกี่ยวนะชิ้นเกี่ยว สำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับแล้วก็ ตัวหัวเชื้อก็จะมีอยู่สองตัวนะครับก็จะเป็นหัวเชื้อผงแดงเหนือเมฆนะแล้วก็หัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะเป็นหัวเชื้อน้ำฉีดติ่งนะครับก็งานทุ่นนะฮะก็จะมีทุ่นชุดสามดอกแล้วก็ทุ่นบอลลูนวิ่งได้ในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะแล้วก็ทุ่นลอยบอลลูนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าเนี่ยก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะต้องฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาเนี่ยผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทั้งทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะแล้วก็ทาง YouTube เหนือเมฆฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ